จะมาที่ไสก็กินนี่
มาแต่เซ็นในบ้าน
โอ้เซ็นในบ้านเซ็นหยังน่ะ
เซ็น โอ้ไปนำมา
โอ้ไปเอามาให้เบิ่งพ่อพี่น้องใบหยังเด้เอกสารหยังนี่ออกมาเบิ่งดู เจ้าอ่านหนังสือบ่เป็นบ่ โอ้ <laughs> โดยเอ้อ ไหวยังพ่อพี่น้องผู้ กราบสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินมาที่ละ ทางหมู่บ้านต้นกระทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็สิมาถามทางสาวโมเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าทางสาวโมเพิ่นได้อ่าที่ดินใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าที่ดินอยู่หม่องใดเนาะเดี๋ยวสาวนวลก็สิไปโอไปลมเด้อว่าไปถ่ายถามเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็คือเฮาก็ได้ยินข่าวยินข่าวก็ดีมกดีใจนำเพิ่นหลายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่มีผู้ใหญ่ใจดีอ่าซื้อดินซื้อดอนให้ทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเพิ่นก็คือสิได้ดินได้ดอนเป็นของตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสาวนวลก็บ่เคยโอเคยลมเด้อว่านั่งคุยกับเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ครั้งแรกเนาะ อ่ะจังใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปโอ้ไปลมเด้อว่าไปถ่ายถามทางสาวโมเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่บ่อนอยู่อาศัยของสาวโมเพิ่นเนาะ โอ้บ่อนเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เพิ่นให้พี่น้องเอ้ย โอ้ส่องๆเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นก่อน อืม สบ
สบายดี
สบายดี อืมเป็นจั่งใด คือว่าได้ยินข่าวดีได้นี่เนาะ
สบายดีเด้อสาวโม
สบายดี
จะมาที่ไสก็กินนี่
มาแต่เซ็นในบ้าน
โอ้เซ็นในบ้านเซ็นหยังน่ะ
เซ็นไปอันนั้นเด้ โอ้ไปนำมา
โอ้ไปเอามาให้เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจักสิว่าใบหยังเนาะ
อ่าเพิ่นบ่จักสงสัยเพิ่นอ่านหนังสือบ่ออกเด้นี่ อืม ใบหยังเด้เอกสารหยังนี่ออกมาเบิ่งดู เจ้าอ่านหนังสือบ่เป็นบ่ โอ้ <laughs> โดยเอ้อ ไหวยังพ่อพี่น้องผู้
ใบยั่งยืน ผู้รับ
ที่นี่แหละเนาะผู้ว่านบ่เขียนนี่
โดย
โอ้เพิ่นเขียนลำแล้วมันจักแนวใดเนาะอ่านบ่ค่อยชัดข้อยก็เลยบ่เห็น อ่าดงนาคำ นี่คืออัน
ใบซื้อที่ดินบ่
จักอิหยังอันนี้แม่นบ่มันบ่แม่นเด้ใบที่ดินอันนี้โอ้ใบยั่งยืน
โดย
ยั่งยืนที่อยู่บ่อนดินเจ้าแม่นบ่
โดย
เออเออๆๆ
เออ เพิ่นสิไปอยู่บ่อนนั้นต้องยั่งยืน
แม่นแม่น
โดย
อืมแม่นแล้วเนาะ
ต้องขึ้นชื่อกับบ้านเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น ๆ ๆ
โอ้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
โดย
เอาดินคืออ่าไปซื้อเฮิงบ่ได้ซะสามโม
ซื้อวานนี้
ซื้อวานนี้
โดย
เออดีใจนำเด้อ
โดย
<laughs> ป้าทางใดอั่นชื่อให้เจ้านี่
ทางพระอาจารย์
อืมพระอาจารย์ที่มาเยี่ยมเจ้าหั้นบ่
โดย
โอ้เอ้าดมยังอะนะ
มันหอม
อ๋อนึกว่าสิเป็นวินนะ
โอ้มันหอม
บ่
<laughs> เป็นวินบ่ได้เด้เนาะ
มันหอม
นึกว่า
อา
ก็เลยดม
เมาแดดมาแล้วเป็นวินนะ
บัดนี้บ่ได้ไปขายเครื่องบ่
หม้อบ่มี
เครื่องบ่มี
หม้อบ่มี
บ่มีหยังน่ะ
บ่มีแนวต้มหมากสาลี
เอ้าแต่เก่าเดะซะ
หม้อของอ้ายพัด
โอ้เพิ่นมาเอาแล้วอืมหม้อใหญ่บ่
โดย
เอ้าน้ำดังเจ้าก็ต้มได้เดะหมากสาลีค่ะ
ต้มเทื่อน้อยเอาเนาะ เทื่อละเต็มหม้อต้มเทต้มเทไว้
แม่น โอ้ได้หลายเติบอยู่หรือว่ามันบ่ทันใจ
โดย
อื
บ่เพิ่
เพื่อ
ม
นมีสวนหมากสาลีบ่
สิต้ม บ่ ไปซื้ออยู่ตลาด
อืม แต่ขายจักโมงปกติน่ะ
สิบเอ็ดโมงก็ออก
อืม เราก็ต้มแต่เช้าเอาเนาะสาวนวล
แม่นแม่นต้องต้มสองเทื่อเอาจั่งใดมานอนอยู่ตู้พี้ฝันดีอยู่บ่นอนหลับฝันดีอยู่บ่
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่
เพิ่นบอกเลขเทื่อหนึ่งบ่มีไผซื้อ
<laughs> อ้าวบอกเจ้านะ
เพิ่นบอก
โดย
บอกเป็นตัวเลขโลดบ่
โดย
อ๋อ เมื่อคืนนี้เดะสะฝันหยังเมื่อคืนนี้
บ่ได้ฝัน เพิ่นให้เทื่อเดียว
เอ้า
โอ
ว่าสิมาถาม้เลขเนาะสาวนวล
เพิ่นให้เทื่อเดียวคือว่าอันฝันแล้วก็บอกไผไผก็บ่ได้ซื้อ
โดย
อืมคาดบ่ได้เด้อันนี้เนาะ
ตอนเลขหยังอะเพิ่นบอกน่ะ
เลขไก่
อ๋อ เลขไก่
บอกโตชัดโลดบ่
โดย
อืมอือๆๆ
ปะ เป็นคนบ่มาบอกในความฝัน
บ่ เราจับไก่ไปขาย
อ๋อ ฝันว่าจับไก่
โดย
อืมถือว่าพันคิวอยู่เดะซั้นเนาะ
ถือว่าคูณน่ะซะเนาะบ่ที่อยู่นี่
แม่นแม่น
ให้โชค
บอกไผไผก็บ่ซื้อ
เจ้าก็บ่มักซื้อบ่
เราซื้อบ่เป็น
อ้าว <laughs> แม่นๆ
ก็ดีแล้วบ่ต้องเล่นการพนันน่ะ ถ้าซื้อ
ถ้าว่าดิน
เรามีแต่บอกเพิ่นซื่อซื่อ
บ่เป็นก็
แต่ว่าเราซื้อบ่เป็น
วงการนี้น่ะ
อืม
ถ้าเราบ่รู้จักก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะ เพราะว่าถ้าเข้าแล้วมันสิออกยาก
แม่น
ถ้าได้ติดแล้วนี่ออกยากเดะ
แม่นแม่น
บางครั้งเราก็ซื้อ ซื้อแต่มันบ่เคยถูกจักเทื่อ เราก็
อืม
อื
เลยซื้ออย่า
นั่นแหละ
ม
อย่าได้ก็ดีวงการนี้นะ อาจสิได้ประหยัดเงิน
แม่นแม่น
โดนโดนซื้อเทื่อหนึ่ง
อืม
ลูกเด้อซะไปไสลูก
อยู่นำป้าเดะ
โอ้ รู้อยู่บ่
บ่ให้มาร้องดอกลูกเพิ่นน่ะ รู้รู้
คูณเนาะลูกเพิ่น
แม่น เอาไปนำเข่งเดะคุมื้อ <laughs> จำเป็นเนาะสาวโมเนาะ
โดย
เออ บ่เอาไปก็จักสิเฮ็ดจั่งใดลูกเจ้าของ เป็นจั่งใดซะคือว่าแบบเจ้าอยู่ทางพู้นแล้วมันเป็นแบบใดหรือว่าคิดอยากย้าย โยกย้ายมาพี้
เราอยากย้ายมาพี้
อืม อยู่นำเพิ่นเดะซะ
อยู่นำเพิ่นเราก็อันนั้น เรือนหลังนั้นมันก็เพแล้ว
โอ้ เอ้า คือบ่อยู่ในเรือนเพิ่นโลดอยู่นำเพิ่นก็ เออ
เลาก็ครอบครัวเลา
ถือว่าเจ้าอยู่คนเดียวบ่
โดย
อืม เพิ่นก็คือว่าแหน่เนาะ เพิ่นก็เลี้ยงแต่เจ้าตั้งแต่น้อยน้อย ถือก็แพงอยู่ล่ะว่า
โดย
อืม ความผูกพันเดะซะ ทางนี้กับทางนั้นตัวใดผูกพันกว่ากัน ทางพู้นบ่ อืม เพราะว่าแม่เพิ่นนี่บ่ได้เลี้ยงตั้งแต่น้อยน้อยเดะ
อืม
เนาะสาวโมเนาะ บ่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ ถ้าว่าเพิ่นบ่บอกหั้นนะ แม่เลาแหละคนที่ขับรถมาเมื่อกี้นี้
โอ้
อืม แต่เพิ่นอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ทางนั้น แม่เลี้ยง
อืม
โอ้ อยู่แถวใดดินน่ะ อั่น สาวโม
แถวกกบก
แถวกกบกส้นป่าทางนั้นบ่
โดย
โอ้ ถือว่าภาคบ้านน้องเมขึ้นไป อยู่ใกล้กันอยู่เดะซะนี่ <laughs> อา ดีใจนำหลายหลาย กว่าสิได้ดินก็บ่แม่นง่ายเดะเนาะ
แม่นแหล้วเนาะดิน
โดย
แม่น
ทั้งทีกว่าสิได้บ่แม่นเรื่องง่าย
เพื่อสิ
ก็หลายหมื่นเติบบ่เพิ่นซื้อน่ะ จักหมื่น
สี่หมื่น
โอ้เพื่อสิเก็บสิเก็บเงินเก็บหยังได้
อืมจักเมตรคูณจักเมตรน่ะ
อันน่ะ ทางหลังสิบแปด ทางหน้าสิบห้าบ่ เราก็บ่จื่อเดะ
อ
หลังสิบแปด หน้าสิบห้า
ืม
โดย
อืม
ทางข้าง
มันเจิดไปนะเนาะ
ทางข้างก็สามสิบ
อืม
อืม อือ
ก็พอดีปลูกเรือนเนาะสาวนวล
แม่นแม่น
<laughs>
ก็พอดีงามเนาะ ส่ำนั้นก็เอาแหล้ว เฮ็ดแนวใดซะ เจ้า อั่น ขายเครื่องขายของเดะซะ ได้เงินเก็บเงินหยังอยู่บ่
เราบ่ได้ใช้ตัวนั้น
พอได้สิแต่ใช้
อันน่ะ เราใช้กะปิดเมี้ยน
เอ้า อยู่ไว้ ไว้ ไว้ไสก็ปิดน่ะ
ออมสินบ่
ฝากเมี้ยนนำเอื้อย
โอ
อืมเพิ่นหยอดไว้เนาะ
้ ระวังเดะเรือนบ่ดีนี่เนาะ เด็กน้อยขึ้นไปอุ้มไปแล้วแล้วเดะเจ้าน่ะ เออ ช่างว่าแท้น่ะ ช่างเฮ็ดแท้สาวโมน่ะ แต่คือบ่ฝากให้เพิ่นกำโลด ฝากก็ได้ เอาก็ใส่กระปิดไว้
เพิ่นเฮ็ดหยอดออมสินไว้ให้มันเต็มจั่งเอามา
อืม
ออกมาแกะเบิ่งบ่บัดนี้ อืม
อืม
เว้าหยังบ่ออก
เว้าก็ยังบ่ออก ดีใจบ่
โดย
อา <laughs> ลูกได้จักเดือนก่อลูกเจ้านี่
แปดเดือน
แปดเดือน อืม แม่เดะซะ แม่เจ้าเองน่ะเพิ่นอยู่นี่บ่หรือว่าอยู่ต่างหาก
เลานั่งเล่นอยู่นี่
บ่ อั่น เวลาอยู่ลานอนนะ
เลา อยู่เทิง
อืม เลาอยู่ผู้เดียวเลาบ่
อยู่กับลูก
โอ้ เจ้าหมดคันไปจักแล้วนี่
สินอนหลุมก็นอนบ่ได้
เอ้า
มันมีมดคันหลาย
นอนอยู่พื้นนี้
โอ้เว้านอนดิ้นบ่
โดย โดย
เอาเข้าไปนอนนี่
อืม
มันบ่ยากบ่
เตียงบ่มีบ่เตียงนั่งเจ้า
ค่อยคลานเข้าหั้นบ่
โดย
อ๋อ เป็นหยังคือว่าอยากเข้าไปนอนอยู่พื้นมันเย็นบ่
อืม
โดย
ป๊าดเนาะพี่น้องแต่ก็คักอยู่เดะเนาะ
แม่นแม่น
เอาไปซดนำนี่
ไผสิเฮ็ดให้คือคักแท้นี่
ลุงจ๋ากับสาวหล้า
โอ้ พู้หนาคักอีหลีอันนี้
กระต๊อบเนาะพี่น้อง กระต๊อบน้อยน้อย
อืม ก็คือว่ายังบ่ได้มีข่าวดีคืบหน้าซื้อดิน หลังจากซื้อดินแล้วก็คือ ยังบ่มีข่าวดีแบบสิสร้างบ้านสร้างหยังขึ้นมาบ่
ยัง
อืม โอ้ย ได้ดินก็ดีแล้วเนาะสาวหลาย
แม่นเนาะ เพื่อสิได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเดะนี่
เอ อ
ถ้าบุญบ่มีนี่ก็บ่ได้เดะเนาะสาวนวล
แม่นแม่น
ถือว่าโชคดีแล้ว
ซื้อปะไว้หั้นล่ะ ถือว่าเป็นดินของเราแล้ว
แม่น
เซ็นเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืม ท่าแต่ใบตาดินออกมา
<chuckles>
เจ้ากินหยังอิ่มอันนี้คือจั่งว่า เอื้อมเอื้อมอยู่ กินกาแฟบ่
บ่ได้กิน โดย กินกาแฟ
อืม เพราะว่าเห็นถุงกาแฟเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออๆๆ ถือว่ามีข่าวดีเนาะ เพิ่นมาปึ๊บแล้วก็มีข่าวดีโลด ถือเพิ่นตั้งใจมาหาซุมเจ้านี่บ่ทางพระอาจารย์
โดย
อืม มีครอบครัวใดแหน่จ้ะเพิ่นซื้อให้ดินนี่
มีน้องเตี้ยกับเรา
โอ
อ๋อที่ได้จากเพิ่นนี่มีเจ้ากับน้องเตี้ย
้สองคน
โดย
อืม อืมๆน้องเตี้ยก็ได้ใกล้กันบ่
โดย ใกล้กัน
โอ้ แปดหมื่นเลยเดะนี่เนาะ เพิ่นมาจ่ายกับมือเลยบ่
โดย
อืม เพิ่นกลับแล้วตอนนี้แล้วว่าแนวใด
กลับแล้ว
โอ้กลับ
จักกลับไสเราก็ยังบ่รู้
อืมแต่ว่านี่เห็นเพิ่นอยู่
เรารู้แต่ว่า โดย
เพิ่นมาแต่ไสน่ะ
มาแต่บ้านโคกติ เราก็บ่รู้
หึ
หือบ่อั่นเพิ่นมาหั้นนะ
บ่ทางอันผู้ซื้อดินน่ะ
เพิ่นมาแต่ประเทศไทย เพิ่นมาแต่จังหวัดหยัง
จัง
จื่ออยู่บ่
บ่จื่อ
บ่จื่อ
หรือว่าบ่ได้ถามเพิ่นบ่
โดย เพิ่นเว้าอยู่นะ จักเพิ่นว่าอยู่จังหวัดใด
เพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าบ่จื่อ
โดย
อืม นั่นบ่ อั่น จังหวัดอิหยัง คุ้นคุ้นอยู่ดอก คือได้ยินอยู่นะนำคลิปบ่าวแสน
แถวอีสานบ่ อยู่แถวอีสานบ่เพิ่นน่ะ
แม่นอยู่บ่ล่ะ <laughs> สาวโมยังคิดอยู่นี่ <laughs> ทางใดสมมุติว่าอยากไปเยี่ยมเพิ่นบัดสิรู้ซะว่าทางใด
ผู้มีพระคุณเนาะ
แม่น โอ้ ทางชีวิตเราจักสิได้หรือบ่เนาะสาวหลาย
แม่น
เงินสามสี่หมื่น
หาเช้ากินค่ำนี่เนาะ เพราะว่าต้มหมากสาลีนี่กำไรมื้อหนึ่งเท่าใดอะ
แม่นแม่น
มื้อหนึ่งหกสิบ
หกสิบ
เจ้าสิเก็บได้บ่ล่ะหกสิบพัน
ต้นทุนมันเดะซะ
ต้นทุนถามเอื้อย
อ่า เจ้าเอื้อยเจ้าเป็นคนซื้อ
ต้นทุน อืมเอื้อยเป็นคนลงทุนแต่
โดย
แต่กำไรนี่มื้อหกสิบ
ทางสาวโมเป็น คนขาย
อืม
เออ เออ ๆ ถ้าเก็บได้ก็สิบมื้อก็หกแสนเนาะ อ่า ถ้าเก็บบ่ได้ก็คือบ่มีหยัง มื้อหนึ่งเราใช้จ่ายมันกว่าเดะห้าหกสิบน่ะ อืม มันเป็นสมุนไพรบ่นำเจ้าน่ะ
โอ้ของแม่มามาดม
ดมหลายก็บ่ดีเด้อ
ของแม่ ดมหลายบ่ดีเดะ
แม่นต้องดมเป็นเวลา เราดมติดเกินก็บ่ดี ยาดมก็
มันกลายเป็นติดแล้ว
แม่น มันบ่ มันแบบ
บ่ เราก็ดมมื้อนี้
บ่ อ่า
เราดมแบบเฮิงเฮิงจั่งดมน่ะเป็นประโยชน์ แต่เราติดเกินไปมันก็บ่ดี
บ่แบบ เหิงๆเนาะ สาวหลายเป็นวินเป็นเวียนบ่จั่งซี้เราจั่งเอามาดม
แม่น
อันนี้ก็คล้ายคือ อั่น วัยรุ่นดมกาว <laughs>
เดี๋ยวนี้แบบเราใช้บ่เป็นเวลาแล้วมันบ่เป็นยาเนาะ
แม่นแม่น
มันเกินขอบเขตเดะ
แต่บางคนก็ติดอีหลีเดะ อั่น สาวหลายเอ้ย
แม่น
ยาดมยาหยัง โอ้ย เห็นดมตลอดผู้ลางคนก็ดาย สูบตลอดดมตลอด ผู้เพิ่นย่างว่าซั้นเดะอยู่พู้นเนาะ
ซี้นแห้งบ่
ซี้นหยังอะน่ะ
อันนั้นลิ้นหมู
ลิ้นหมู
อ๋อ
เอามาแต่ไสอะน่ะ
อันน่ะเอื้อยซื้อให้มื้อเช้านี้
อืม มื้อนั้นก็ถามเพิ่นแม่นหยังซี้นหยังอะ ลิ้นหมูเลาว่ะ มันถูกบ่หรือว่าแนวใด
โดย
โอ
โลเท่าใดซี้นหมู ลิ้นห้มู
อันนั้นโลหนึ่งห้าสิบ
อ๋อคันว่าซี้นมันว่าโลแปดสิบเนาะ
ถือว่า อ้อ ๆ ๆ พอกินเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เอามาไว้
เงินทางพระอาจารย์เพิ่นเอาให้น่ะ
อืมเงินพระอาจารย์ให้ซื้อ
อืม
โดย
เพิ่นให้เป็นเงินกีบเลยบ่
เงินบาทใบหนึ่ง
อ๋อ ให้เจ้านะ
โดย
อืม ให้พันบาท กับเงินกีบนำบ่
โดย
อืม บ่แล้วก็คนนำนี้นั่นได้เบิดบ่
ทาง ได้แต่เรากับไปสน
โอ้
สากล
โอ้ คนละพันบาทแล้วก็เงินกีบนำ อืม เพิ่นก็แบบเพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังหั้นแหละเนาะ เพิ่นเห็นแล้วก็ลงมาด้วยตัวเอง
เพิ่นอยากมาเบิ่งสถานที่เนาะ
ลงมาเยี่ยมมายาม
ว่าอยู่กินจั่งใด
แม่นแม่น
อยากมาเห็นกับตา
โอ้ สาวโมนี่ก็ข้อยเห็นแล้วก็สุดลำบากเดะ เพิ่นยากลูกยากหยังเพิ่นก็ยังมีความสามารถแบบ เอาลูกไปนำแล้วก็ขายเครื่องไปนำ ลูกน่ะใส่หมวกแหน่ลูกน่ะเวลาไปมาน่ะ
เพิ่นบ่ใช้
บ่ใส่
เวลาใส่แล้วดึงออกบ่
โดย
อืม
ยามแล้วซะเนาะ เพิ่นยามเพิ่นเคยแล้วซะ เด็กน้อยต้องหัดใส่ ตัวมีสายมัดใส่ต่องโลด
ตัวเพิ่นเอาให้ตอนนั้นก็มันก็เสีย จักไผเอา
อืม มันเสียปะมันนี่นี่บ่ในตู้นี้
บ่ อันนั้นเราไปขายหมากสาลีแล้วเราเข้าห้องน้ำ แล้วออกมาแล้วบ่เห็นหมวก
อืม
เราก็เลยย้าน เราก็บ่เว้า
อยู่ทางไหนอยู่บ้านพุ้น
บ่ อยู่นี่นะ อยู่ร้านเบียร์
โอ้ เท่าไรน้ำหนักเจ้าสามโม
บ่รู้
บ่ฮู้อีก
บ่เคยติดเบิ่งเนาะ
อืม สิว่าได้ฮอดเจ็ดแปดสิบพู้นจักเนาะ สาวดายหรือว่ากว่า
ก็น่าสิได้อยู่เจ็ดสิบ
อายุเจ้าเท่าไหร่ก็สามโม
หึ
หึ
<coughs> ซาวสี่
อ๋อ นึกว่าสามสิบ <chuckles>
เว้าบ่ออกเสียงเลย เอ่อ เป็นหวัดบ่หรือว่าแนวใดเจ็บคอ
บ่ มัน มันบ่มีเสียง
ซาวสี่ปีเต็มบ่
อืม
โดย
อืม เจ้าสามเจ้าสี่ปี อ่ะ ได้ขึ้นอันเป็นบ้านโพนสิมแล้วบัดนี้เป็นคนบ้านโพนสิมแล้วบัดนี้ <laughs> เพิ่นบอกอยู่บ่ฮีตคองประเพณีบ้านเพิ่นเป็นแบบใด
ก็ เราก็ยังบ่รู้
เอ้า เพิ่นบ่ได้แนะนำบ่
แม่น เพราะว่าการที่เราสิไปอยู่แต่ละบ้านแต่ละเมืองนี่ เราต้องปฏิบัติตามบ้านเพิ่นเดะเนาะ
แม
กฎข่องบ้านเพิ่นเดะ
น
แต่ว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดแนวนั้นแนวแบบมันสิมีแนวหวงห้ามอยู่แต่ละบ้าน
แม่นแม่น ฮีตคองบ่คือกันเดะ
แม่น บ่คือกันในแต่ละบ้าน
หรือว่าเพิ่นยังบ่ได้แนะนำ
ยัง
อื
หรือว่าเรายังบ่ทันเข้าอยู่เพิ่นก็เลยบ่แนะนำบ่เนาะ
ม
หรือว่าจั่งใด
แม่นแม่น อาจสิแบบเราปลุกสร้างหรือว่าเข้าไปอยู่ก่อนเนาะ
โดย
อาจสิเอิ้นไปโอ้ไปลมหรือว่าประชุมหั้นล่ะ โอ้ งัวมาแล้วกินน้ำเจ้าได้หั้นพู้ มีน้ำมีในบ่กินสบู่สบู่ หึ อิหยังล่ะ สิง่วงมาหาสบู่ก็ซ่าเจ้านะ งัวเจ้าบ่ <laughs> นึกว่างัวเจ้านะ เออ งัวเพิ่นปล่อยเนาะ
ตุ้ยเนาะ งัวแถวนี้
แม่นแม่น
มันมีหญ้าหลาย
บ่อนเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เจ้าบ่สะโมแถวพี้
บ่ไปสน
อืม
เป็นเครื่องครัวไว้พู้นบ่
โดย ก็บ่อนเมี้ยนถ้วยก็ยังบ่มี
อืม
ก็เลยมาเมี้ยนนำเอื้อยก่อน
ไคอยู่ยังถ้วยบ่หลายเนาะ มันไว้ง่ายอยู่ มีละใบเนาะ
กินอยู่นำกันบ่กินอยู่นำกัน อืม แต่ว่านอนคนละหม้องซื่อๆ โอ้ เออๆ พึ่งพากันหั้นแหละเฮ็ดจั่งใดซะ
มาอยู่นำกันแหละเนาะต่างคน่ต่างพึ่งกัน
แม น
น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า คือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น เอาน้องน้อยไปไสซะสาวโม
อยู่นำเอื้อย
หึ
เอ้อ น้องน้อยบ่
เอ้า น้องน้อยนี่
อยู่นั่งเล่นในนั้นเดะ
เพิ่นมาแล้วบ่
มาแล้ว
สากโทรศัพท์อะ เพิ่นไปสากโทรศัพท์อยู่เทิง
อืม เพิ่นมาแต่ไสน่ะ
มาแต่ร้าน
อืม สิไปสะโทรศัพท์เลย
โดย
สิไปแล้วบ่ สิไปแล้วล่ะ เอ้า อันบอกบอกน้องน้อยดูหะ อืม แต่กี้เพิ่นไปตลาดบ่ คือไปร้านค้าซื่อ
ไป ไปร้านค้า
ๆ อืม เป็นจั่งใดกับเอื้อยคือว่าผิดเถียงกัน
บ่รู้จักนำเขาเดะ
อืม อยู่ใกล้
อยู่ใกล้กันแต่ว่าบ่รู้บ่เจ้า
อัดตู้บ่ได้ผู้เอื้อยก็
หึ
อืม
อัดตู้บ่ได้
อัดประตูบ่ได้ แล้วให้น้อง
โดย โดย
อื
เอ้า
ม
<laughs> สะ
อัดตู้บ่ได้แล้วก็ปลุกน้องมาอัดตู้ น้องน่ะบ่ลุก น้องน่ะเมื่อย
ตอนใด
คืนมื้อซืนวาน
กลางคืนบ่
โดย
โอ้ เว้าแล้วก็น้องนอนหลับนะ เว้าง่ายๆเนาะ
น้องเมื่อย น้องบ่ลุก
อืม
บัดนี้เอา iPhone ตีน้อง บัดนี้ตีหัวน้อง
อืม
น้องไห้
อืม
เราก็นอนดักฟังเลย
อืม
จักโมงน่ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงน่ะ
โอ้ โอ้ๆ เพิ่นมาแต่ดิ้นนำหมู่บ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นก็เข้านอนอยู่ในหั้นแหละ เพิ่นเอาหมู่เข้าไปนอน แล้วแม่น้องหมวยหั้นมาปลุกเอา มาปลุกเอา
ผู้หญิงผู้ชาย
แม่น้องหมวย น้องหมวยเดะ
บ่อันน่ะ โอ้ น้องหมวยบ่มานอนนี่ เออ พอได้มานอนดิ้นเบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์หั้นแหละเนาะ
โดย
เออๆๆ หมู่กับน้องหมวย น้องหมวยเข้าโรงเรียนติมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม สิไปไสต่อสามโมงมื้อนี้ พักผ่อน
ยังบ่ทันได้ไปไสต่อ
อืม สิอยู่เรือนมื้อนี้เนาะ
โดยเพราะว่าสาวบุญเลาสิมาเอาอันนี้เดะ
อืม โอ้ สิมาเอาเอกสารนี้
โอ้
โดย
อืม แล้วบอกให้เจ้าไปเซ็นในบ้าน
โดย
เสียเท่าใดอันนี้
ซาวพัน
อืม ก็บ่แพงปานใดเนาะ สามพันกีบ หึ เมื่อยบ่ นั่งก็เมื่อยแล้วเนาะ นั่งเหิง <laughs> ปกติเจ้านั่งแบบใดก็มันแบบสบายใจเจ้า
นั่งขัดสมาธิ
อา นั่งโลดซะ
โอ้ ตามสบายนั่งเลย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็คนอ้วนเนาะ นั่งก็ยากแหละเนาะ
แม่นนั่งยาก อื
เออ
ม
ค่ะ
ปวดขา เจ้าก็กินหลายอยู่บ่กินข้าวกะ
สองมื้อแล้วเราบ่ได้สู่กินข้าว
โอ้ ตั้งอ้วนธรรมชาติเราแหละนี่
แม่น บางคนนี่กินน้อยน้อยก็อ้วน แต่บางคนนี่กินหลายก็บ่อ้วน
แม่นแม่นแม่น
มันอยู่ที่
ร่างกายเนาะ
แม่น
สุขภาพร่างกายของไผของมัน
ย่างเบิดมื้อเบิดวันก็ยัง ยังบ่จ่อย แฮ่ง แฮ่งขึ้นกว่าเก่า
มันเป็น มันเป็นที่แบบว่าเนื้อหนังแต่ละคนเนาะ
อั่น ข้อยขอถามเจ้าเด้อ เจ้าอยากอวด อ่า เจ้าอยากผอมอยู่บ่ ฮะ อยากจ่อยอยู่บ่
บ่จ่อยดอก
<laughs> พยายามอยู่บ่ล่ะ โอ้
ย่างหมดมื้อหมดวัน ขนาดบ่ได้กินข้าวห้าหกทิดก็ยัง
ห้าหกทิศ
อ้าว
กินแต่น้ำ
คืออดได้แท้ห้าหกทิศ
กินน้ำอยู่
บ่ได้กินตอนเช้าตอนแลงเลย
อืม เคย เคยอดอยู่ แต่ว่าบ่ผอม
ย่างหมดมื้อหมดวัน
อืม
ย่างเบิดคืน
แล้วไขมันมันมาแต่ไสเนาะสาวนวล
มานำน้ำ <laughs> เออ
<laughs>
ขออนุญาตเด้อ ปวดขา
โดย โดย บ่เป็นหยัง
โดยโดย โดย เอาตามสบาย
อาสิบ่รบกวนเพิ่นแหละ
อา จั่งใดก็ดีมกดีใจนำเด้อสาวโมเด้อ มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามถามไถ่เพิ่น
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปกติก็บ่ได้สู่มานั่งโอ้ลมเพิ่นแบบนี้เนาะ ก็เห็นเพิ่นปุดๆไปๆหั้นน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องไปขายเครื่องขายของ
เพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่นมันเนาะ
แม่น บัดนี้ก็เลย
มาเบิ่งเรือนครัวเพิ่นแหน่เด้อ
เอิ้นเพิ่นมาโอ้มาลม
โดย
โดย โดย อ่ะ ตามสบายนั่งหลายก็มึนตีนเนาะ มึนตีนมึนขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดีมกดีใจนำ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ข้อยก็สิได้อำลาพาจากก่อน อ่ะ สบายดี
สบายดี
โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสนองก็มาเยี่ยมมายามเด้อว่ามาถามไถ่ทางสาวโมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เห็นในคลิปของสาวบุญเพิ่นเนาะว่าเพิ่นได้ดินใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดทางเราก็ดีมกดีใจนำเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจดี อ่า ซื้อดินซื้อหยังให้เพิ่นสิได้เป็นดินของเจ้าของพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อน ไว้พบไว้พ้อสนองคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี